เข้ามาบรรยากาศนะครับ เอส ซี สายใต้นะครับ ก็ โอ้คนเยอะนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ นัดวันจันทร์ หลังจะเดินเข้าตู้นะฮะ คนเยอะเลย นะฮะ โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็มาสนามพระเครื่องนะครับ ตลาดพระเครื่องนะครับ เอส ซี สายใต้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเดินดูนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างและจะได้ขายอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เอฟ ซี บอยพระแท้นะครับฝากตามไปด้วยครับ รอบ
สี่บอยไม่ได้จริง
ขายเลย มา
ไม่ได้จริงได้ได้สิบสี่
ขอลงได้ อันเนี้ย
ได้ ได้สิบสี่จริงไม่โกหก อันนี้สี่สิบให้
คู่นี้คู่นี้สิบหกถือให้
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้สิบหกราคาไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้
มันเบียดลูกพี่
ถ้าได้ให้ไม่ได้
สิบหกได้ซื้อเลยไม่ต้องอะไรไม่ต้องแค่แสนหกหมื่นซื้อก็ซื้อดีนะต่อไม่น่าเกลียดเปิดมาสิบแปดต่อสองหมื่น
องค์เดียว ไม่ได้
เอาอีก มีอะไรไหมอันนี้ถ้าซื้อองค์เดียวสี่สิบ
ไม่ออก
เลือก สี่หมื่นนะ
ไม่ออก
ไม่ดูดีอะไรไม่ไม่ใส่เลย
ได้
อ๋อคู่แล้วป่ะ
ไม่ได้จริง
อยากเสียแสนอ่ะ
ไม่ได้ได้ให้แล้วไม่โกหกหรอก
ไม่ไม่ขาดหรอก
อันนี้สี่สิบ อันนี้สิบสี่ ไม่มีเรื่องสมณศักดิ์
เอ้ยแข่งโป๊กเลย
อ้วนแข็งไม่ได้แข็ง
อ้วนที่แข่งโป๊กเลย ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนี่ ว่านี้หมดแล้ว
เออ
มีซื้อเป็นแสน มีแสนสอง
มีนู่นเลย ไม่ได้ได้ว่ะอันนี้ก็แพงไปเมื่อกี้ ดูดิเอา คู่นี้มาแสนหกแล้วกัน
ไม่ได้จริง ได้เลยได้ไม่ได้เลยอันนั้นเราต้องได้ เมื่อไหร่อะไร
โอเค เดี๋ยวให้เดี๋ยวจ่ายตังค์ เอาได้องค์เดียวนะถือว่าได้เสียองค์เดียว
หมดแล้ว
นะครับผมว่าผมนะครับ ผมมาจ้องแอร์นะครับผม นี่พี่เดี๋ยวโอนมาให้นะส่งเลขบัญชีเข้ามาเลย
ได้
ขอบคุณมากครับ ต้องได้เสียอยู่แล้ว เลขบัญชีมันเข้ามาเลย
ได้
ก่อน
ได้ครับขอบคุณมาก
ทำยอดมาเลย ไหน โอเคครับ แล้วเวลานั่นเนี่ยผมแต่ผมเอาตรงนะผมไม่เคยเล่นนะผมก็ก็ไว้ใจในใน
เดี๋ยวผม ผมผมถ่ายรูปไปให้ แล้วก็เดี๋ยวส่งไปในเพจ
ได้ครับ
พิมพ์พิมพ์ข้อมูลให้
โอเคขอบคุณมาก อันนี้ชุดที่ผมพิดไว้นะ
ใช่
ก็คือว่าอันนี้ออกปีศูนย์ศูนย์ห้า
อันนี้สองพันห้าร้อย
ถ้าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่
ไม่มันจะมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียว
พิมพ์เดียว
ใช่
ไอ้ที่ศูนย์ห้าอีกพิมพ์หนึ่ง
อันนั้นเขาเรียกว่าปั๊มปั๊มใหญ่
คืออะไร อันนั้นแพงใช่ไหม
ถ้าปั๊มใหญ่อ่ะหน้าก็ นะ อันนี้ก็เรียกหล่อเล็ก
อันนี้รอเลย
หล่อเล็กมันจะมีหน้าใหญ่มาก ถึงก็จะมียาดำกับยาขัดเหลือง
อันนี้สภาพสวยนะอันนี้ไม่แตก
พระที่ขัด นี่ก็เรียกหล่อ แต่ถ้า
เป็นถือว่าเป็นเสมารุ่นแรกของท่านเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ แต่มันมีอีกบล็อก
อันนี้พี่รวมยอดให้ผมยัง
รวมยอดเหรอ
นี่นะครับก็ได้มาเช่าของพี่ นะครับพี่ชอนเนาะ
ใช่ครับ
สายไลฟ์สดไลฟ์สดเหมือนกันนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะเฟซอะไรนะพี่เฟซอะไรนะ
กฤษฎาพรอีกที
นี่ของจริงผมก็ได้นี่มาชุดหนึ่งนี่ครับเป็นสาย สายใต้นะครับหลวง
สายใต้ล้วน
หลวงพ่อทวด นะครับหลวงพ่อท่านท้ายนะครับประมาณนี้นี่ผมก็ได้ไปปิดหลวงพ่อท่านท้ายพี่เขาไว้นะครับชุดหลวงพ่อท่านท้าย อันนี้กล่องให้ผมเลยไหมเนี่ย
ๆใช่ครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับอันนี้รวมยอดเลยเดี๋ยวผมโอนให้
ยอดยอดสองหมื่นสอง
ยอดสองหมื่นโอนเนาะ
ใช่โอนก็ได้พี่หรือจะสดก็ได้
โทรศัพท์อยู่นั่นอยู่นี่ครับ
ได้ได้ได้
โอเคนี่ก็ได้จบกับพี่เขามาชุดนี้ ก็เดี๋ยวผมขอดูอันอื่นด้วย อ๋อห้อย
ใช่ครับ เอาหมื่นสามนะ อันนี้ไม่ไม่รู้ราคาเลยซื้อมาเห็นมันสวย ลองดูเผื่อพี่มีมุมนะ ชอบสายผม นี่ผมก็ไม่ค่อยได้ติดผ้ามาแล้วนี้ผมเพื่อนอันนี้หมดโทรศัพท์ผม
แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนี่ย
อันไหนพี่
อย่างเงี้ย
อันนี้เหรียญละเจ็ดหมื่นห้า หายาก
อะไรเงี้ย
อันนี้เอาหมื่นสี่ อันนี้น้าเรียน
แล้วเลยเท่าไหร่
น้าเรียนอันนี้มันติดที่หนึ่งมางานสมาคมโคราชอันนี้อันนี้ผมเอาสอง ลองดูพี่เผื่อพี่มีมุมราคาคุยกันได้
ประมาณนี้
ได้ครับ
อ่า
น้าเรียนเลย
ให้เผื่อได้ซื้อกันไงเพราะว่าผมก็ได้ซื้อ
ได้ได้ครับพี่ ได้ได้ลองดูก่อน
เราก็เลยมี
ได้
ถ้าอย่างนี้ก็ อ่าเรียกเราไปดี
ใช่ครับ ผิวรุ่นเนี้ยผิวมันเหมือนเราถ้าว่าคนไม่เคยไม่ไม่เคยซื้อแบบผมดูผิวมันเราเหมือนเราพระทำผิวใหม่อ่ะจริงๆคือเป็นเอกลักษณ์เลย
ใช่ใช่ ถ้าสวยก็ต้องขึ้นแบบประหลอดอย่างนี้เลยอืม
ใช่ครับใช่ครับ นั่นแหละเป็นพระที่พอต้นค้ายังเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่อง ผมแต่เนี้ยผมมีอะไรก็ไม่พอนะ
ชุดนี้สองหมื่นสองนะ
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสอง
เดี๋ยวผมค่อยพิมพ์ข้อมูล
พิมพ์เลขให้ผมก็ได้
ได้ได้ได้
พิมพ์พิมพ์เลขแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจบคลิปแล้วผมโอนให้เลย
ได้เลยครับพี่ได้เลย
ผมถ่ายนะครับก็จบไปสองหมื่นสองนะครับได้ซื้อผู้ชอนเรียบร้อย
ครับ มากครับพี่
หน้าตู้หน้าตู้ก็ได้ แล้วไปตัดเอา นี่ปะทะลุง วี เอส นะครับปะทะลุง วี เอส มามา
สวัสดีครับ
เท่าไหร่
สี่หมื่นห้า ไอ้ศูนย์เก้านะเสียมานะ
เอาแล้วต่อกันง่ายๆจบเลยสิบห้า
โอ้ย หายไปสามหมื่นเลยไม่ไหว หายไปสามหมื่นเลย เอาแบบได้เสียพี่นะเอาแบบได้เสียนะเอาสามห้านะ
อ่ะก็อยากให้แจ็คหนึ่งสองหมื่น เออสองหมื่นมาแล้วแข็งดิแข็งดิ แข็งโป๊กเลย สองหมื่นขอแล้วกันเดี๋ยวพี่โอนให้
โอ้โหไม่ได้
ได้ก็ถือบะหมาก็ถัวองค์อื่นเอาดิ
เอาสามสิบป่ะ
สามสิบไม่รอด
สามสิบ
ยายามันก็ไม่ได้นี่เลยเนี่ย
สามสิบพาสวยหน้าตาติด ไม่ได้เปิดเยอะนะนี่สวย
สองหมื่นนะให้ดีแล้ว ดีสองหมื่นแล้วกันขอกันถือว่าเอารอบหลังก็เอาเอาเอากำไรกันใหม่ ก็ซื้อไปสององค์แล้ว
เอาแบบง่ายๆนะพี่นะได้ก็ได้มันตอนแรกก็เก็บละ ยี่สิบห้า
โอ้โหแข็งอีกแล้ว
จบเลยอันนี้ราคานี้มันขายเกินนะตลาดเนี่ยซื้อสวยแสนกว่านะ
โอ้ต้องโอนให้ลุงดีป่ะ
สวยสวยแสนกว่าเอายี่สิบห้าอันนี้คือได้เสียเลยนะ ดูได้ไงไงใคร เจนเจนบิงอม สวยเดิมสวยเดิม โอเคจบ
ขอไอ้แจ็คหนึ่งยี่สิบสอง
ยี่ห้ายี่ห้าจบยี่ห้ายี่ห้าสองห้า
นะ ยี่สิบสอง
สองห้าจบแล้ว
ลุงอย่าแข็งดิยี่สิบสอง
ไม่ได้แข็งเมื่อกี้ก็ยอมแล้วเมื่อกี้
ค่าคงค่าข้าวแล้ว
เอาสองห้าแล้วกัน
อืมค่าน้ำมัน
เฮ้ยผมไปไกล
ค่าน้ำมัน
ผมไปไกล
มึงก็ค่อยไปเอากำไรใหม่ตรงนั้นไปส่งพระเขาเป็นล้านสองล้าน
เอาเอาตรงนี้ สององค์แล้วสององค์แล้วสององค์แล้ว ยี่สิบสี่ไป
แข็งแค่ยี่สิบสี่ยี่สิบสามพอแล้ว
แจ็คเดียวแจ็คเดียวยี่สิบสี่จบ
อ่ะจบยี่สิบสามนะครับ
ยี่สิบสี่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 
รู้เรื่องมึงไม่ต้องแข่ง
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสาม นี่ครับ skill การต่อราคานะครับ ก็ประมาณนี้นะบาสกิโลเก้านะครับมาอีกแล้วนะฮะ
เอานะแปดข้ามไม่ข้ามมาขายถูกแปดห้าแต่ถ้าขายข้ามสามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะ อือมีการค้ำราคาให้กันด้วย
ถ้าขายข้ามนั้น เออเอาตรงๆไง
แน่นอนครับ
ขายข้ามมึงซื้อลูกค้ามาก็ต้องหักสามสิบ
สุดจัดสุดจัด
ถูกป่ะ
นี่
เอาดีๆนะ
เจ็ดสิบห้าได้ไหมครับ
อย่าข้ามแปด
โอ้โหแม่ง
ต้องต้องข้ามแปด
ต้องข้ามแปดเหรอ
ใช่
สงสัยไม่ได้เสียกันครับวันนี้นะครับ
หลังยันนะนิยม
ดูแล้ว
และมีเกษานะครับ
<laughs>
และเนื้อเป็นเป็นเชิงเทา
นะครับก็บรรยากาศรอบๆนะครับ เอส ซี สายใต้นะครับโอ้โหคนเยอะมากนะครับหนาแน่น
ต่อคำหนึ่งเว้ยยันตียันหกหมื่นเจ็ดหมื่น
ตลอดเลย